นะครับ ต่อมาอาจารย์ก็จะอธิบาย assignment จาก assignment 1 ไปจนถึง assignment 3 นะครับ assignment 1 โจทย์ให้ทำอะไร assignment 1 โจทย์กำหนดว่า จงเขียนรูปตามที่ตัวอย่างกำหนด โดยไม่ต้องเขียนเส้นบอกขนาด โอเคไหมด้วย มาตราส่วนเท่าไหร่ สเกลคือ1ต่อ1อันนี้นั่นเอง สเกล1ต่อ1มาตราส่วนในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าสเกลโอเคไหมครับ สเกล1ต่อ1แปลว่า full size ตามแบบ 100% โอเคไหมตามแบบ 100% เดี๋ยวเรามาดูหลักการก่อนอันดับที่ 1 เราต้องมาพิจารณาโจทย์ก่อนว่าเฮ้ยเราจะวาดรูปนี้ยังไงดี ผมเปล่าปะ วาดรูปนี้ยังไงดี step ที่ 1 ควรจะวาดยังไงก่อน จากรูปนี้อยู่ดีมาวงกลมเลยได้ไหม ไม่ได้นะ ดังนั้นเราเป็นวิศวะเราต้องพิจารณาดูก่อนรูปนี้จะวาดไงให้เร็วที่สุดและให้ทำงานได้จริง แล้ววาดออกมาเราไม่ผิด ดังนั้นเราดูก่อนว่าใจกลางที่ถูกต้องก็คือ ต้องเริ่มจากเส้นกลางตรงนี้ก่อน step ที่ 1 1เริ่มจากสี่เหลี่ยมตรงกลาง ไม่จานวาดเบี้ยวนะ สี่เหลี่ยมตรงกลางคือจุดพวกนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้ปึ๊บเนี่ยโอ้ยเบี้ยวเลย เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้โอ้ยเลื่อนอีกวาดจากสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปโอเคไหมครับ ก็คือวาดจากเส้นกลางของเราก่อนโอเคไหมเส้นกลางของเราคือวาดจากสี่เหลี่ยมตรงนี้ ความยาวเท่าไหร่สี่เหลี่ยม70ก็คือ7เซนติเมตร ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งถูกต้องป่ะแนวนอนแล้วก็แนวตั้งที่เราจะ เอามาใช้ ดังนั้นให้เราก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อนทั้งแนวนอนแนวตั้ง เห็นป่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสของไอ้ตรงนี้ สร้างเป็นเส้นสี่เหลี่ยมก่อน mark เนี่ยพวกนี้สร้างเส้นสี่เหลี่ยมจุดเนี้ยนะ แล้วก็ลากเส้นตรงไปได้เลยสี่เหลี่ยมอุ้ย ลากสี่เหลี่ยมตรงกลางก่อนละกัน ตามเนี้ย นะ ลากสี่เหลี่ยมนะเสร็จที่หนึ่งลากสี่เหลี่ยม70คูณ70เห็นไหมครับพอเราลากสี่เหลี่ยมมาได้แล้วเนี่ยก็ทำไงต่อนะ ลากสี่เหลี่ยมเสร็จทำไงวาดวงกลมสี่วงใหญ่ นะ step ที่2คือสี่เหลี่ยมตรงกลาง step ที่2ก็คือวาดวงกลมวงใหญ่วงกลม2 4วงนะวาดวงกลม วาดวงกลม วงกลมในที่นี้คือสมมติว่าอาจารย์วาด สี่เหลี่ยมมาก่อนทำไมวาดเบี้ยวล่ะ สี่เหลี่ยมมาก่อนนะหนึ่งจึ๊กจึ๊กแบบนี้โอ๊ย วาดสี่เหลี่ยมตรงกลางแล้วก็วาดวงกลมโดยวิธีการวาดวงกลมเราวัดยังไง วิธีการวัดวงกลมก็ วงกลมตามรัศมีถูกต้องว่า70อันนี้คือจากจุดนี้จุดนี้ถ้าอาจารย์ต้องการแค่ครึ่งเดียวอ่ะ70จะเป็นเท่าไหร่ 3.5 เซน 3.5 เซนแล้วก็วัดจากจุดเนี้ยจุดเนี้ย 3.5 เซนใช่ไหมครับ 3.5 เซนตรงเนี้ยนะ 3.5 เซน โอ้ย 3.5 เซนรัศมีนั่นเองอะ่ะ แล้วก็มาวาดเป็นวงกลม โอเคไหม 3.5 เซนมาวาดเป็นวงกลม ตรงนี้ 3.5 เซนวาดเป็นวงกลม อันนี้ลบทิ้งก่อน ได้นะรัศมีจากตรงนี้ ใช้ 3.5 เซนเท่านั้นเอง แล้วก็วาดเป็นวงกลม นะ จากนั้นแล้วก็วงได้เลยทั้งหมด 4 วงด้วยกันโอเคไหมครับ 4 วงจะวงที่ 1 วงที่ 2 วงที่ 3 แล้วก็วงที่ 4 พอวงมา 4 มุมเสร็จแล้วทำไงต่อ เราวาดวงกลมกลางนี้ได้ยัง ได้แล้วนะครับ วาดวงกลมกลางนี้ได้แล้ว ดังนั้นถ้าทำก็คือเราก็วาดปุ๊บ แล้วก็วง 1 วงใช่ไหม วง 2 วง 3 แล้วก็วง 4 แล้วก็มาวงตรงกลาง เข้าใจปะอันนี้อาจารย์ sample sketch ให้ดูเบาๆนะ แต่วงกลมต้องชิดกันหมดเลยนะ ตามรูป เสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อ step ต่อมาก็คือ พอได้วงกลมครบ 4 วงแล้วอะวงกลมอย่างเงี้ยครบ 4 วงใช่ไหม ตามสี่เหลี่ยมที่เราทำตั้งแต่แรกแล้วก็มีวงกลมตรงกลาง step ต่อมาคือเราจะวาดรูปดาวข้างใน ซึ่งวาดรูปดาวข้างในเนี่ย ช่องห่างเท่าไหร่ 5 มิล 5 มิลเท่ากับกี่เซน 0.5 เซนเห็นไหมครับ 5 มิลเท่ากับ 0.5 เซน แล้วจะวาดไงล่ะ มี solution มาวาดไง เราแบ่งครึ่งสังเกตเห็นจุดนี้ไหมครับ เนี่ย จุดนี้คือจุดครึ่งหนึ่งใช่ไหม จุดครึ่งหนึ่งของรูปภาพ จุดครึ่งหนึ่งของวงกลมรัศมีเนี่ยเห็นปะ เราก็จุดค้างไว้แล้วเราก็ตีเส้นแนวนอน มองภาพปะตีเส้นแนวนอนทั้งคู่ พอตีเส้นแนวนอนเสร็จแล้วก็ตีขึ้นไปหา จุดของเขาข้างบนกับข้างล่างให้เสมอกันโอเคไหมครับ ตีเส้นจุดบนจุดล่างให้เสมอกัน พอเสมอกันเสร็จแล้วก็วัดแค่ 5 มิลหรือว่า 0.5 เซนเท่านั้นเอง แล้วก็ตีขอบไปเรื่อยๆโอเคป่ะขั้นแรกจะเป็นเส้นเต็มบางก่อนก็ได้ เส้นบางก่อนก็ได้ ฝั่งนี้โอเค อีกฝั่งหนึ่งล่ะ เวลาวัดวัดยังไง วัดจากตรงนี้ เห็นปะแล้วก็ทำเหมือนเดิมโอเคไหมครับ นี่เป็นของ assignment ที่ 1 นะที่เราต้องใช้ ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์อธิบายรวดเดียวนะ มาดู assignment ที่ 2 assignment ที่ 2 เนี่ยเขาให้เราเขียนชื่อ นามสกุล รหัสนักศึกษา อาจารย์เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเบอร์โทรศัพท์ เอาอีกอันหนึ่งนะ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ จากนั้นประกอบก็เขียนชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุล รหัสนักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ นะ แล้วเขียนอะไรอีกนะ ชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ อันเก่าเขียนเพียบเลยอ่ะ อันเก่าเขียนชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษา section ภาควิชา คณะ มหาวิทยาลัย The Creative University นะ เราเขียนแค่นี้พอชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษา ภาควิชาเบอร์โทรศัพท์อาจารย์เพิ่มมา4อัน เอาประมาณนิดเดียวก็พอ ก็คือมีชื่อ นามสกุลใช่ไหมครับ แล้วก็รหัสนักศึกษาตัวเลขนะ แล้วก็ ภาควิชา ภาควิชากับเบอร์โทรศัพท์อะไรต้องมาก่อนกันอะ ภาควิชา ภาควิชาเราเขียนภาษาอังกฤษนะเป็น electrical engineering หรือ electronic engineering แค่นั้นพอนะครับ แล้วก็ 4 ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา โอเคไหมนั้นก็จะมีประมาณ 4 บรรทัดด้วยกัน 4 บรรทัด บางใครที่แบบนามสกุลยาวๆใช่ไหมก็ขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลยนะครับ นะเอาให้อยู่ในหน้ากระดาษ 1 แผ่น นะหน้ากระดาษ 1 แผ่นลองดูก่อน ดังนั้นวิธีการทำช่องไฟทำแบบนี้นะ เราสังเกตเห็นว่าในโจทย์เนี่ย A เนี่ยใช้ 4 ช่องครึ่ง B ใช้ 4 ช่อง C ใช้ 4 ช่อง วิธีการตีแบบนี้ก็คือกำหนดให้ชื่อใช่ไหมครับ ก็ ใน title box เนี่ยเราอาจจะวัดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าของมัน fix ใช่ไหมดังนั้นในการเขียน assignment ให้อาจารย์ตรงเนี้ยก็เขียนด้วยมือตัวเองปกติละกัน แต่ว่าพยายามเขียนให้เหมือนโกธิกหน่อยได้ปะ แต่ไม่ต้องวัดขนาดละเอียดแบบนี้ เพราะว่าสเกลใน ช่องไฟอาจจะไม่พอ ถ้าเราทำกรณีแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูก่อนว่าช่องไฟเป็นไง เวลาเขียนอันที่ 1 ก็จะเป็น assignment 1 งาน 2 assignment 2 งาน 3 assignment 3 ชื่อเขียนภาษาไทย ดังนั้นช่องว่างระหว่าง space 1 space bar 1ครั้งเนี่ย 4 มิลใช่ไหม space bar 1ครั้งใช้ 4 มิล 4 มิลก็คือ 0.4 เซน นะ 4 มิล กรณีแบบอะไรอ่ะ แบบอันนี้ 5 มิล 5 มิล ก็คือแบบว่าช่องไฟเราเวลาเราวัดใช่ไหม เราวัดก็คือตีเส้นช่องละเท่าไหร่อ่ะ ช่องละ 2 มิล ตีเส้นช่องละ 2 มิล 2 มิลเนาะ แล้วก็ช่องไฟ อันนี้เขาบอกว่า 2 ช่องเนี่ยมันเท่ากับ 4 มิลถูกต้องป่ะ แสดงว่าช่องไฟช่องละ 2 มิล เราก็ตีรวมมาเลยช่องละ 2 มิล เห็นนะ แล้วก็ทำตามนี้ได้เลย ความสูงของตัวอักษรก็ 12 มิลด้วยกัน นะ ความสูงของตัวอักษรก็ 12 มิล แล้วก็ ลงมาข้างล่างเนี่ยเว้นวรรคมาเคาะ 1 บรรทัดเนี่ย จากบรรทัดบนลงมาบรรทัดล่างเนี่ยห่างกันก็ 12 มิลกันโอเคไหมครับ มารูปต่อมาอันที่ 3นี่เริ่มยากแล้ว จงเขียนรูปตามตัวอย่างที่กำหนดให้โดยไม่ต้องเขียนเส้นกำหนดขนาดด้วยสเกลมาตราส่วน1:2คำถาม1:2ย่อหรือขยาย ย่อนะ reduction ย่อส่วนเพราะเนื่องจากว่าอันนี้คือ 1คือจะเขียนลงในงานจริง 2คือของจริงที่เราจะเขียนเท่านั้นเองงงไหมไม่งงนะ1คือเขียนในกระดาษแต่ของจริงมัน2อ่ะแต่เราเขียนจริงแค่1ก็คือดังนั้นสเกลทุกอย่างต้อง อะไร
หารสองครับ
หาร2ทั้งหมด ตรงไหนที่ต้องหาร2บ้างหมดเลยอันนี้ต้องหาร2ไหม
ไม่ต้อง
DIA มันจะมี2แบบนะแบบแรกเราเขียนอย่างนี้ แบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของเส้นผ่านศูนย์กลางเหมือนกันใช่ไหม บางอันก็เขียนไปอันนี้คือภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษก็คือ diametric ก็เขาจะเขียนแค่ I DIA เฉยๆก็คือตัวย่อของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะเห็นปะ ก็ไม่ต้องสับสนเพราะนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลาง นะถ้าเขียน R เฉยก็รัศมีทั่วไป ดังนั้นทุกอย่างอย่าลืมหาร2ตาม ก้อนนี้ทั้งหมดต้องหาร2มุมต้องหาร2ไหม มุมเนี่ยต้องหาร2ป่ะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะมุมปกติไม่ต้องหาร2ที่เหลือหาร2หมดเลย เห็นไหมสเกลก็1ต่อ2นั้นเขียนในชีต assignment ที่3ว่าสเกล1ต่อ2ด้วย โอเคนะครับเคลียร์ไหม งั้นก็เริ่มทำการเขียนแบบได้เลยครับ